เอโย what's up สวัสดีครับผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่1คันนะฮะเป็นเจ้าคันนี้เลย GPX LEGEND 150 นะครับลูกค้านะคันนี้แต่งจัดทรงเท่ๆมาให้โคตรเฟี้ยวเลยนะฮะเครื่องยนต์ 150 cc นะเป็นระบบคาบูนะฮะ ท่อได้เป็นท่อแต่งนะคันนี้แต่งจัดทรงมาให้ทั้งคันครับลูกค้าเกียร์โยงมาให้นะสวยๆเลยโช้ค YSS นะครับผม นะรถเท่มากมีทรงแล้วนะฮะสวยๆดอกยางหน้าหลังมีมาให้แบบเต็มๆนะยางเป็นยางไหลฟันเลื่อยนะฮะมีกันเครื่องกันแข้งมาให้ด้วยนะครับผมเครื่องฝั่งนี้สะอาดกริบครับรถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะแต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆกริบๆอยู่เลยนะครับผม ไฟหลังแต่งมาให้นะโคตรเท่เลยครับลูกค้านะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยนี่นะความพิเศษนี่ สองเรือนไมล์เลยนะฮะแต่ว่าเป็นไมล์จางนะครับลูกค้าทั้งสองเรือนไมล์เป็นไมล์จางนะแต่ว่าใช้ขับขี่ใช้งานได้ปกติเลยนะฮะไม่มีปัญหาแน่นอนนะเรามาฟังเสียงท่อแต่งกันหน่อยนะครับผม สตาร์ทติดทีเดียวง่ายๆเลยครับผมคันนี้ ประมาณนี้เลยนะฮะลั่นๆเลยนะครับผม เจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะหากใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ